With you in the middle.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนนะครับพบกับผมนะครับมีน RootMeenSquare ครับ ก็วันนี้จะเป็น อี พี แรกนะครับของการลงคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ live stream อย่างบ้าคลั่งนะครับ มาหลายหลาย อี พี แล้วนะครับ วันนี้ ได้ฤกษ์งามยามดีครับผม จะสอนวิธีการฟาร์ม สัตว์เลี้ยงนะครับผม โดยที่ ระดับของเราเนี่ยครับไหนๆจะฟาร์มสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยก็จะฟาร์มสัตว์เลี้ยงแบบได้ quest บอสด้วยนะครับ ก็ ทำไมถึงต้องฟาร์มสัตว์เลี้ยงในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าอันที่หนึ่งเลยครับเหตุผลก็คือ กุญแจลดราคาครับ นี่กุญแจเนี่ยมันลดราคาลงกุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย กุญแจอยู่ตรงร้านค้า อ่า เนี่ย ปกติแล้วกุญแจหนึ่งร้อยสิบชิ้นเนี่ยจะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อย ruby นะครับ แต่ตอนนี้มันลดราคาเหลือเพียงแค่หกสิบห้า ruby นะครับ ประกอบกับเราจะใช้กุญแจเนี่ยในในการลงห้องสำรวจ และใช้สัตว์เลี้ยงในการลงห้องสำรวจด้วยใช่ไหมครับ คือก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ ruby ในการเปิดหาสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เปิดไปเยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ตัว rare เลยนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่มีเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เติมอะไรหนัก เติมเฉพาะพวกกล่องเมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวเองนะครับ ก็เลยลองฟาร์มสัตว์เลี้ยงดูเมื่อคืน แล้วก็ได้ผลได้อย่างดีมากนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับ โดยที่ map ที่เราจะใช้ในการฟาร์มเนี่ยนะครับ คนอื่นอาจจะลองลง map สิบสองขีดหนึ่งใช่ไหมครับ หรือ สิบสอง ขีดห้าหรือ สิบสองขีดสิบแบบง่าย หรือว่า สิบสอง ขีด หนึ่งแบบปกติใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำ ให้ลง map นี้ครับ สิบสองขีดแปดนะครับ โดยที่ สิบสองขีดแปดเนี่ยจะมีบอส ที่เป็นคลายด้วยนะครับ เผื่อเราฟาร์มแล้ว drop คลาย จะได้ปะวะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะลองมาฟาร์ม map นี้กันนะครับ โดยที่ตัวที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ ใช้กล้าหาญยืนหลังครับ ใช้ลิน แทโอ ยูริ คาม่าครับผม skill passive เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ อ่า หน้าหนึ่งแบบนี้นะครับ อ่า หน้าสองนะครับ แล้วก็หน้าสามนะครับผม อ่า ครับผม ก็การตั้ง skill อัตโนมัตินะครับ อ่า wave แรกเนี่ยใช้ skill บนของยูรินะครับในการลบ buff ก่อน แล้วก็ใช้ skill ล่างของลินนะครับในการตีให้ตาย แล้วก็ skill ที่สามเป็น skill ล่างของยูริอีกหนึ่งรอบนะครับ wave สองนะครับก็จะใช้ skill บนแทโอนะครับในการลบ buff นะครับ แล้วก็ skill บนของกล้าหาญและ skill ล่างของกล้าหาญครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ว่าจะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู quest บอสก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ quest บอสนะครับ บอสตอนนี้นะครับลงไปทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบแปด ตัวนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ quest บอสด้วยหรือเปล่านะครับผม สองขีดแปดนะครับ มาลองดูเลย ไป ก็เมื่อคืนนี้นะครับ มีโอกาสได้คุยกับ พี่ท่านหนึ่งก็บอกว่าตอนนี้นะครับ มีคนที่ฟาร์มสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้สัตว์เลี้ยง เจ็ด เค ด้วยจาก map สิบสอง โอ้โห ได้เดโลครับ อิจฉามากนะครับ เมื่อคืนก็เลยลองไปทั้งหมด สองร้อย กุญแจนะครับ ซึ่ง สองร้อย กุญแจเนี่ย สองร้อยยี่สิบ กุญแจสินะครับ ได้สัตว์เลี้ยงมาทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ได้สี่ดาวมา สอง ตัว ผมว่าคุ้มนะ คือถ้าเราเอา ruby นะครับ เปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ย สามสิบ ruby เนี่ย เราจะได้สัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวใช่ไหมครับ หกสิบ ruby ได้สัตว์เลี้ยงแค่สองตัว แต่ถ้าเราเอา ruby มาซื้อกุญแจตอนนี้ หกสิบห้า ruby เราได้สัตว์เลี้ยงเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อย กุญแจเนี่ยได้ประมาณ ห้าถึงหก ตัวเนี่ยผมว่ายังไงก็คุ้มครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยฟาร์มสัตว์เลี้ยงกันนะครับ รัวๆรัวๆฟาร์มไปเลยรัวๆนะครับผม อ่า wave แรกจบไปแล้วครับ wave สองก็ใช้ไทโอ เพราะไทโอเนี่ย skill ลบ buff เนี่ยเป็น skill ที่กินฮิตค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยใช้ไทโอในการมาลบ buff แล้วก็มากินฮิตไอ้นี่ด้วย มากินฮิตคลายด้วยนะครับ อ่า ไปตีมา ไม่แน่ เผื่อใครมีเผื่อใครมีคลายเวลน้อยนะครับ ก็ได้คลาย drop ด้วยโดยเฉพาะผมเนี่ยคลายเวลสามสองจะบ้าตาย <laughs> เฮือ อ่า เนี่ยครับก็ประมาณเนี้ยครับเนี่ยได้ทั้ง quest บอสด้วย มีโอกาส drop สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ แล้วก็ อะไรอีกอะเนี่ยผมว่า map เนี้ยเป็น map ที่น่าลงนะนะครับผมอ่ะอยากให้ลองดูอีกรอบนึงนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กด hot time นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะดอง hot time ไว้นะครับ กดตอนก่อนนอนนะครับ ฟาร์มสัตว์เลี้ยงก่อนนอน เมื่อคืนนี้ก็กดฟาร์มก่อนนอนนะครับแนะนำนะครับ ถ้าที่ใครใครจะฟาร์มพวกสัตว์เลี้ยงหรือฟาร์มทองหรือฟาร์มประดับไว้ก่อนนอนนะครับ อย่าลืมตอนตั้ง skill auto เนี่ยไปเซตเอามังกรออกด้วยนะครับ เพราะผมเคยนะ ลืมเอามังกรออกนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ กดไว้สองร้อยแจนะครับ ใช้ไปแค่สิบแจนะครับ แล้วก็เป็นรูปมังกรกำลังโผล่มาอยู่ <laughs> เซ็งกันเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมติ๊กเอามังกรออกออกนะครับ ไม่จะพลาดเหมือนผมนะ พลาดมาแล้วสองรอบนะครับผม เสียทั้ง hot time ฟรีและเสียทั้งกุญแจฟรี จะบ้าตาย อ่า ประมาณนี้ครับ นี่แน่ไอโอ ในกิวกันก็คุยอย่างสนุกสนานนะครับผม เว็บสองก็ใช้ไทโอในการกินฮิตคลายนะครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไง ได้อยู่นะ ผมว่าถึงกล้าหาญจะไม่เวลเวลสี่หกก็สามน่าจะตีสามตัวหลังตายได้ไม่ยากนะครับ ผมว่านะ เพราะว่ามันเป็นคลายสี่ดาวไง เนี่ยเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ลองไปฟาร์มกันดูครับ ไม่ยากแบบนี้นะครับ เผื่อได้สัตว์เลี้ยงเดโล เผื่อได้อะไรอ่ะ เผื่อได้คลาย drop มานี่กรี๊ดกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> อ่านะครับผม ก็อย่างที่บอกครับ ผมว่าตอนนี้ถ้าเราเอา ruby เนี่ยมาซื้อแจแล้วลงฟาร์มเนี่ยมันจะคุ้มมากๆ เพราะว่าเพราะอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงนะครับ เนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยเสียทีหนึ่งหนึ่งตัวเนี่ยเสียทีละสามสิบ ruby นะครับ เรากดสองทีได้แค่สองตัวนะครับ แต่เราเอา ruby เนี่ยหกสิบห้า ruby ไปซื้อแจแล้วฟาร์มเนี่ยได้เกินสองตัวล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม confirm แต่ต้องกด hot time นะ ประมาณนี้เนาะก็วันนี้ก็ขอฝากนะครับ อี พี แรกของผมเลยนะครับผม อี พี ของการฟาร์มจริงๆจะเริ่มทำตั้งแต่ basic นะ แต่ว่าผมว่ากิจกรรมช่วงนี้มันมาแรงเนาะงั้นขอทำคลิปเกี่ยวกับการฟาร์มสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ RootMeenSquare นะครับผมก็เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ